สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว วันนี้ก็เช่นเคยครับ ตามคำสัญญาที่เราให้ไว้กับ ผู้ติดตามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามีผู้ติดตามครบ 25,000 เราจะมาแจกยันต์ใต้หมอน 2 แผ่น แล้วก็บอกตามตรงเลยว่า เรามี 3 แผ่น 1 แผ่นมีคนขอไปด้วยเหตุผลว่าจริงๆมี 4 แผ่น คนที่ต่างประเทศขอไป 1 แผ่น เพราะว่าเขาอะครับจะเปิดร้านอาหาร อาจารย์เขียนมาให้ประมาณ 3-4 เดือนนั่นแหละ แล้วก็แผ่นล่าสุดนี้เขาก็จะเปิดธุรกิจส่วนตัว เช่นเคย อาจารย์ทำมาแจก ผมก็ ยินดีที่จะแจก เขากล้าขอเราก็กล้าให้ แต่ว่าคำว่าขอ เขาต้องมีเหตุผลของเขาเหมือนกัน ก่อนอื่นเราก็จะบอกว่าวันนี้นะครับ เราจะมาแจก กติกาเหมือนเดิมเลย ให้คุณแจ้งตัวเลข 2 ตัวมา ใต้ Comment ของคุณ เน้นว่า 2 ตัวนะ เราดูก่อนว่าใครเลือกตัวนู้นตัวนี้หรือยัง เราจะได้เป็นอันดับหนึ่งของการเลือกนั้น ถ้าเกิดคน ถัดมาผมก็จะแจกสร้อยแบบนี้ครับ ก็ของอาจารย์ จิตตานุภาพก็เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราอยากแจกยันต์ใต้หมอน ก่อนที่จะไปโทรหาอาจารย์ เพราะว่าเราอะครับ จะไปถามสารทุกข์สุขดิบของอาจารย์ว่าตอนนี้ณขณะนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่ โดยที่เราอะ จะได้ไม่ต้องเตรียมกับอาจารย์ ถ้าเกิดเตรียมกันน่ะ เดี๋ยวอาจารย์น่ะเขิน แล้วก่อนที่จะไปโทรหาอาจารย์ ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อคุณจะได้รับข่าวสารดีๆ จากทีมงานดวงมงคลชีวิตและผมโหรวิศวะ เรามาโทรหาอาจารย์กันครับ ก็เช่นเคย เดี๋ยวเรามา แอบสอบถามอาจารย์ว่าทำอะไรอยู่ ถ้าอาจารย์ไม่รับก็ถือว่าเรา
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
<laughs> สงสัย อาจารย์ เดี๋ยวเราลองกดอีกครั้งหนึ่ง สงสัยอาจารย์จะไม่อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ อาจารย์น่ะ กำลังจะไปเก็บ มวลสาร แล้วก็ เห็นบอกว่าวันนี้จะเข้าป่า
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back.
แต่เราก็ สงสัยจะ เข้าป่า เนาะสงสัยอาจารย์จะเข้าป่า ลองดูไหมว่ายังไง ลองดูเบอร์ของ หลานอาจารย์ไหม ลองเข้าไปเบอร์นี้นะเบอร์หลานอาจารย์ชื่อน้องน็อต เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะลองโทรหาน้องน็อตดู ลองเบอร์น้องน็อตขึ้นต้นด้วย เบอร์น้องน็อต เดี๋ยวนะ น้องน็อตโทรกลับมาแล้ว อ๋อน้องน็อต ลองดู ถ้าน้องน็อตไม่รับโทรศัพท์เราก็คุยของเราต่อไป
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
สงสั ยว่าอาจารย์จะเข้าป่าเพราะว่าคุยกันเมื่อวานนี้ครับ เพราะว่าอาจารย์จะไปเตรียม มวลสารหลายอย่างด้วยกัน เอาเป็นว่า อย่างที่บอก เราจะมาแจก ของรางวัล เนาะทีมงานบอกว่าลุยต่อเนาะ ทีมงานบอกว่าลุยต่อเลยก็คือว่า ยันต์ใต้หมอนเนี่ยอาจารย์ เขียนยันนี้มาเพื่อที่จะ ป้องกัน ของอาถรรพ์ ของอะไรที่เขาเรียกว่า ของที่เข้าตัวครับเช่นลมเพลลมพัดโดนของการกินของเข้าไป หรือเรียกว่า ช่วงเวลานั้นนะครับดาวมฤตยูทับดวง เอาไว้ใต้หมอน หรือ หนุนดวงสำหรับคนที่จะกำลังจะเปิดธุรกิจเพื่อที่จะ ให้ ให้คนไม่ดีอ่ะปัดเป่าไปเชิญแต่คนดีเข้าร้านมานั่นก็คือหนึ่งอย่างที่อาจารย์เคย เล่าให้ผมฟัง แต่ที่สำคัญก็คือว่านอนหลับฝันดีนั่นเองใครนอนไม่หลับ ถ้าเกิดได้ยันนี้ไปอ่ะเขาเรียกว่า เทพชุมนุมเทพ ยันเนี่ยผมจำได้ว่าอาจารย์บอกว่าอย่างนั้นถ้าของพราหมณ์เนี่ยจะมีชุมนุมฟ้าเวลาเราเข้าพิธีกรรมนะครับจะมีชุมนุมฟ้าชุมนุมเทพแต่อาจารย์บอกว่าอันเนี้ยเป็นชุมนุมเทพ ส่วนบทสวดต่างๆเดี๋ยวผมจะถามอาจารย์อีกทีนึงว่ามีบทสวดอะไรบ้างในการที่ คนที่ได้รับยันนี้ไปผมจะเล่าเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวผมเลยนะครับ คุณพ่อผมเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย คุณพ่อเป็น คน ค้า โคค้าบือค้า วัวค้าควาย ก็ไปเจอคุณแม่ผมที่ บุรีรัมย์ พอผมโตขึ้นโตขึ้น คุณพ่อเขาก็ เล่าอะไรเล็กๆน้อยๆมาฟังว่าก่อนที่เขาจะต้องไปค้าวัวค้าควายเนี่ยมันก็ต้องมีเนาะสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ เรียกว่า 60-70 ปีที่แล้วครับว่ามันต้องมีอะไรมันต้องมีของติดตัว แต่ผมไม่เคยรู้เลยนะว่า ด้วยความที่ ผมไม่ได้ใกล้ชิดกับคุณพ่อมากมายอะไรนัก เราห่างกันแต่6 ขวบคุณพ่อก็ไป อยู่ต่างประเทศ พอกลับมาผมก็มาอยู่กรุงเทพละ แต่ก็คือว่าตอนคุณพ่อเสียชีวิตนั่นเองครับ สัปเหร่อ บอกว่าคุณพ่อเผาไม่ไหม้ นี่คือเรื่องจริง แต่เราไม่ตกใจหรอกว่าก่อนหน้านั้นน่ะคุณแม่ก็เราไม่ได้เคยเจอคุณพ่อเนาะคุณแม่ก็จะเล่าอย่างเงี้ย พ่อเองเขาก็ไป สักนู่นสักนี่ก็ตามภาษาเขานั่นแหละอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าที่สำคัญเนี่ย คุณแม่บอกว่าคุณพ่อเคยโดนของ เขาถึงต้องไปสักแล้วเขาเป็นคนกลัวผีมาก กลัวแม้กระทั่งว่าต้นไผ่อะใครเคยอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้นไผ่มันจะสีกันแล้วเสียงร้องโหยหวนเหมือนผู้หญิงอะแล้วใครเคยได้ยินเสียงแมวร้องบ้างแมวที่มันกลางคืนร้องอะเหมือนเด็กร้องมากอยู่ต่างจังหวัดคนอีสานเขาเรียกว่าแมว ไม่ใช่แมวผีนะคนอีสานเขาเรียกว่าแมวโพงแมวโพง ไอเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไร เอาเป็นว่า ตอนคุณพ่อเราเสียเนี่ย คุณพ่อเผาไม่ไหม้มาตรฐานเนี่ย คือคุณพ่อเนี่ยเขานอนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่วัน7 เดือน คุณพ่อสูงพอๆกับเรานี่แหละ180 เขาก็ จะผอมลงผอมลงจนเหลือแต่แบบเหมือนคนเป็นมัมมี่คือผอมเหลือแต่กระดูกติดตัวครับ นอนเนี่ยถ้าเกิดใครดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยที่เราบอกติดเตียงเนี่ยข้างล่างก็จะเริ่มแบบเปราะบางอะเนาะ เริ่มจะเป็นหนองเป็นอะไรตามภาษานั่นแหละ ก็ใช้กรรมตามแล้วแต่ละคนเพราะว่าคุณพ่อผมคำนวณดวงดาวแล้วคุณพ่อเป็นดาวมฤตยู ครบ7 เดือนปั๊บคุณพ่อเสียเลยดาวมฤตยูขยับ2 วันเรียกว่าดาวเดินก่อนกำหนดเดี๋ยวปีหน้าดาวมฤตยูจะขยับเดินก่อนกำหนดแน่นอน พอทับดวง คุณพ่อก็เสีย ก็ย้อนกลับไปอีกนั่นแหละครับปกติเนี่ย คนเผาถ่านเนาะสมัย คือไม่ใช่จุดแก๊สเดี๋ยวนี้ก็คือใช้ถ่าน ปกติคนทั่วไปเนี่ยผอมๆเหมือนคุณพ่อผมเนี่ยสัปเหร่อบอกว่า จะใช้ถ่านแค่กระสอบเดียว สัปเหร่อเติมถ่านไป2 กระสอบ เผาในตำแหน่งหัวไหล่ ไม่ไหม้ เขาเขี่ยแล้วนะเขาบอกเขาเขี่ย ก็ไม่ไหม้ เขาก็เลยไปตามเรากับแม่เราบอกช่วยไปจุดธูปหน่อย พ่อเองเผาไม่ไหม้อันนี้ผมก็กล้ายกมือนี่คือความสัตย์จริง ด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับ ว่าทำไม เราถึงชอบบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่พอเราจุดธูปเชื่อไหม ธูปยังไม่หมดก้านเลยตรงไหล่หัวไหล่พ่อสัปเหร่อให้ไปส่องดูเลยนะ ไม่เลย แต่คุณแม่ไม่ตกใจเพราะคุณแม่รู้นิสัยคุณพ่อ ไม่ต้องพูดถึงเราจะไม่พูดถึงว่าเรื่องอะไร ให้เป็นว่าเราก็คือพ่อ ที่น่ารักของเรา นี่แหละคือ พึงเชื่อ คนสมัยใหม่ผมยอมรับว่าเขาไม่เชื่อหรอกเพราะ เหมือนกันทำไมเหรอครับ ยันเนี่ยครับผมพูดจริงๆเลยนี่อาจารย์เขียนมาให้ อันนี้ก็เขียนมาแจกเหมือนกัน ยัน10 ทิศ สมัยก่อนเขาเรียนในวัด วัดวาอารามเป็นที่ตั้งไม่มีเรียนที่อื่นหรอก เขาก็ต้องเรียนทุกอย่างทุกศาสตร์ทุกแขนง ภาษาไทย เรียนกับพระเรียนภาษาอะไรเรียนภาษาบาลีสมัยเป็นเด็กผมก็เรียนแต่เรียนแบบเรียนเพราะว่า ปู่ย่าตายายบังคับให้ไปเรียนภาษาแต่ เด็กไม่เอาไหนหรอกเด็กสมัยเราเริ่มจะมีทีวีแล้วขาวดำเนี่ยเพิ่งมีมาสักพักเองตอนผมเกิดนะ เขาเรียนแต่อักขระ เป็นธรรมดาที่คนสมัยนี้จะไม่รู้หรอกที่ผมชอบบอกว่าเขียนคำว่านะโมพุทธายะนะ ลูกศิษย์บางคนบอกอาจารย์ผมจะเอาดีทางเขียนยัน เป็นผู้หญิงเขียนได้ไหม ผมบอกโอ้ย เขาไม่นิยม เหรออาจารย์อยากเขียนเป็นอ่ะถ้าอยากเขียนเป็นลองดู เขาก็ไปลองเขาเล่าให้ฟังนะโมพุทธายะยังเขียนไม่ได้เลยอ่ะคุณคิดดูแล้วกันเพราะอะไรการที่จะเขียนบางครั้งหนึ่งผมรู้เลยว่านี่เป็นกฎเหล็ก หนึ่งต้องได้จากความพยายาม สองบุญบารมีที่เคยสร้างสมมาก่อนอันนี้ผมเชื่อยืนยันเลยทุกอย่างมันจะติดตัวเราจากอดีต จนถึงปัจจุบัน เพราะ ชาติที่แล้วอ่ะเราเคยเป็นอะไรมาก่อนมันต้องตามมาอย่างน้อยสองภพ อันนี้ผมไม่ได้ไปพูดกับคนเดียวนะในตำรับตำราโหราศาสตร์หรือว่า ในศาสตร์ทุกแขนงเนี่ย เพราะอะไรเกินสองภพเนี่ยมีโอกาสลืมแล้วลืมที่เราเคยทำถ้าเราไม่ได้ตั้งโอ้โห ตั้งอธิษฐานว่าเพื่อไม่รอด เวลาเราย้อนอดีตกรรมของดวงชะตาแต่ละคนนะมันยังต้องผูกพันกับกรรมเดิมของเราอยู่ เพราะ ลัคนามันต้องไม่หนีจากจุดเดิมมากมายเท่าไหร่นะ นั่นเองโหราศาสตร์บอกเยอะแยะมากมาย ย้อนกลับมานี่แหละครับว่า สมัยนี้มันเป็นธรรมดาที่เด็กอ่ะเขา ยากที่เขาจะเชื่อเพราะอะไร จะมีสักกี่คนที่เขียนอย่างนี้ได้ผมถามสมัยนี้นะเอาพูดกันตรงๆเลย ถ้าใครได้ฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะ ถ้า ไม่ได้ขึ้นต้นว่าอาริยะ ต่อให้เป็นพระก็ยังเชื่อถือลำบาก อันนี้หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำพูดผมไม่ได้พูดใครฟังท่านบ่อยๆถ้าไม่ใช่ พระพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์กับอริยะคำว่าอริยะคือได้อภิญญา6อ่ะ1 1 2 3 4 6อันที่6อ่ะเป็นของพระพุทธเจ้าแน่ๆ1 2 3 4ที่ดำดินได้ รู้ดังจิตใจคนบุพเพสันนิวาสรู้ถึงอดีต เนี่ยไปประมาณเนี้ยจนถึง หมดอาสวะอย่างเงี้ยครับก็คือพระพุทธเจ้าแน่นอนแหละ แต่ไอ้5อย่างแรกอ่ะ มันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคนคนนั้นน่ะที่บอกว่าโอ๊ยคนนั้นเห็นผีคนนั้นเห็นเทพคนนั้นเห็นนี่ต้องติดตัวคุณมาก่อนอย่างน้อย2ภพ ถ้าเกิดคุณยังไม่ รักษามันไว้ภพที่3เนี่ยอาจจะไม่มี นะอันนี้มันมีนะเขาเขียนไว้คุณลองไปดู อย่างที่บอก อาจจะอ้อมๆเพราะอาจารย์ไม่อยู่คุยกันสนุกสนานเพลินๆสมัยนี้อย่างที่บอกจะให้ไปนั่งเขียนอันนี้ผมถามจะมีสักกี่คนสอนได้ยันพิยาสงครามเนี่ยอ่ะ น้อยนะ ผิดก็ไม่ได้ เขียนยันติดเส้นก็ไม่ได้ เขาเรียกว่ายันเป็นยันตาบอดทันที เขียนยันไม่ท่องอักขระก็ไม่ได้ เขียนยันผิด ความหมายมันก็ผิดเฉพาะก่อนนะเฉพาะในยันพิชัยสงคราม ที่เหลือก็คือการดีไซน์ของแต่ละอาจารย์ไปมันก็คือบท สุดท้าย ก็หนีไม่พ้น อิติปิโสนั่นแหละเพราะผมนั่งอ่านนั่งคุยกับน้องเนี่ย ทุกอย่างอะอิติปิโสแหละจะเป็น56เหมือนกันอยู่ที่พุทธคุณธรรมคุณ อะไรอย่างนั้นนะครับจะต้องเกิด นั่นแหละ อาจารย์ไม่อยู่ก็เลยเล่าแทนวันนี้ ก็อยากจะให้ ช่วงเข้าพรรษา วันพระวันเจ้า ที่พูดมาทั้งมีทั้งมวลนะครับ ฝึกจิตฝึกใจ เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ถ้าเลิกไม่ได้ก็ค่อยๆลดเคยกินขวดนึงลดเหลือครึ่ง เคยกินครึ่งลดเหลือกักอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องเอาถึงองคุลิบาทหรอกครับองคุลิบาทเนี่ยเมาหัวทิ่มนะครับต้องบอกไปก่อนเพราะว่าบาทนึงใหญ่มาก ก็หมั่นปรุงจิตปรุงใจใครเสียอกเสียใจเรื่องอะไรก็ช่วงนี้ก็คือเป็นสภาวะที่ หลายอย่างที่เราต้องอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด อยู่กับอดีตไม่ได้เราต้องอยู่กับปัจจุบัน แต่อย่าไปมองหาอนาคตมากมายนะเพราะอนาคตมันก็ยังไม่ถึงแต่วางแผนได้ แต่ไม่ต้องโอ้โหจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต้องอย่างงู้นอย่างนี้มันมากไปเดี๋ยวจะบ้า ทำวันเนี้ย ให้ดีที่สุด เพราะมันเป็นตัวบอกเหตุถึงอนาคตข้างหน้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูยันก่อนที่จะ ลา เนี่ยครับเนาะจะเป็นเนี่ยครับผมเป็น2แผ่นติดกัน เพราะว่าเป็นครึ่งหนึ่งนะส่วนใหญ่เขาก็นั่นแหละเอาไว้ใต้หมอนหรือว่าพัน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 เอาไว้ใส่เป็นตะกงตะกรุดตามภาษาจะลองโทรหาอาจารย์อีกสักรอบไหม ลองไหม ตามใจนะ ถ้าไม่ลองเราก็ จะได้ลาผู้ชมเรา แล้วก็อย่าลืมนะที่สำคัญนะครับ เขียนเลข1เลข2หลักนะอย่าลืมเลข2หลักเท่านั้นนะ เดี๋ยวน้องทีมงานเขาโทรหาอาจารย์ 00 ถึง 99 เลข2หลักเดี๋ยวเราจะจับรางวัล สัปดาห์หน้า ส่วน ถ้าใคร ไม่ได้ ติดต่อกลับมาเราจะยกให้ ผลประโยชน์ของคนต่อไป ผมเชื่อว่า ถ้าเป็นชั่วโมงนี้หนึ่งเดียวในการเขียนยัน เรื่องนี้ จะเป็นของอาจารย์เครา แต่ว่าอาจารย์เคราจะเขียนยันแบบขอมแท้นะครับไม่ใช่ขอมไทยเพราะว่าท่านอยู่ฝั่งท่านเรียนอักขระต่างๆกับ คนเขมรแล้วกัน ถ้าทางจะเดี๋ยวโทรแล้วนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็บอกว่าวันนี้จะเข้าป่า แต่วันนี้ผมก็พอดีผมก็ว่างอะเนาะ ท่าทางจะไม่มีสัญญาณเนาะ ติดนะ ติดใช่ไหม ไหนเราสักครั้งหนึ่งนะขอโทษที ทีมงานกำลังโทรไปหาอาจารย์ ขออีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีเราก็จะลา ผู้ชมเรา ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานแล้วก็ผมดวงมงคลชีวิตมากๆครับ ถ้าไม่มีทุกท่าน ผมก็เชื่อว่า ไม่มีวันนี้เหมือนกัน <laughs> ปรากฏว่าอาจารย์รับโทรศัพท์ <laughs> โทรไปแล้วนะรออาจารย์รับนิดนึงครับ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ ในดงอยู่
อาจารย์อยู่ไหนอยู่ในป่าหรืออยู่บ้าน
ในป่าอยู่ในป่า
อยู่ในป่าเหรอ
ครับ
อยู่กับใครอยู่น้องน็อตไปกี่คนไปกี่คน
ไปสี่คน
ได้อะไรบ้างอาจารย์ได้อะไรบ้าง ได้ยัง
หลายอย่างอยู่
ได้ยัง
ได้ยาแก้เบาหวานความดัน
ได้ยาแก้เบาหวานความดันได้อะไรอีกอาจารย์น้องน็อตไปไหม อ๋อได้ยาเบาหวานความดันได้อะไรอีกอาจารย์เจออะไรนะ
แก้เส้นเลือด ยังไม่เจอที่นั่นนะ
อาจารย์ไปแต่กี่โมงอะฮะ
พวกทวัน ไปไม่ถึงแต่11 โมง
เถาวันจดเจอยัง
ทวันอะไรนะ
เถาวันอะไรนะอาจารย์
ทวันลง ทวันลง
เถาวันหลงเจอยัง
ยังไม่เจออยู่ข้างในอยู่
ได้ว่านอะไรสักอย่างยัง
ยังเลย
อาจารย์ผมไม่ได้ถามอะไรเยอะหรอกผมถามนิดนึงว่า ยันใต้หมอนเนี่ยเอาไว้ทำไมบ้าง นิดเดียว
อะไรนะ
ผมลืมอาจารย์ยันใต้หมอนน่ะอาจารย์เอาไว้แจกเขาทำไมนะผมลืมยันใต้หมอน ยันใต้หมอนอาจารย์ได้ยินไหม อาจารย์ได้ยินไหม
ถูกอะไร ได้ยินครับได้ยิน
อาจารย์อยู่ในป่าเนาะ อาจารย์ ไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวไงวันหลังโทรไปหาใหม่เนาะ
ค่อยมีตรงนี้
เดี๋ยว อาจารย์ได้ยินไหม
ฮัลโหล
อาจารย์ได้ยินไหม
จะ ไหม
พอดีอาจารย์อยู่ในป่าเนาะเดี๋ยวยังไงวันหลังเราโทรหาอาจารย์ นะเดี๋ยวให้ทีมงาน
จริงเปล่า
ตัดสายไปเลย นะ ก็เนี่ยครับอาจารย์ก็อยู่ หลักๆอาจารย์คราวปัจจุบันนี้ทำอยู่3อย่าง 1ดูแลคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ตอนเนี้ยขออาจารย์เริ่มจะหลงหลงลืมลืมละ ท่านก็เราต้องไปดูแล 2เขียนยันต์กับสวดมนต์ 3เข้าป่าเพื่อหาสมุนไพร อาจารย์คุยผมเมื่อวานนี่บอก มีคนแบบ ไม่สบายก็ให้ไปให้สมุนไพรไปหาให้เขาหาให้พอต้องเสียเงินส่งไปให้คนที่อยากให้หา วันนี้เมื่อวานนี้ก็เลยบอกว่าให้คนที่อยากได้มาหาเขา เขาบอกว่าเพราะว่าคนที่ได้ไปไม่อยากกิน เพราะว่าขม อยากได้ตัวยาใหม่ ประมาณนี้แหละอาจารย์คุยกับผมเมื่อวานนี้ก็เลยบอกว่าจะเข้าไปเพราะว่าฝนตกขุดง่ายหาว่านง่ายเวลาฝนตก อาจารย์ผมก็ถามว่าทำไมต้องพาเขาไปด้วย อาจารย์บอกว่าที่พาไปไม่อยากจะให้เขาเหนื่อยหรอกแต่อยากให้เขารู้ว่าเวลาไปหาว่านอ่ะมันเหนื่อย มันต้องขุดมันต้องหามันต้องเดินไม่ใช่เอ้ยวันนี้เจอพรุ่งนี้เจอไม่ใช่ บางวันมันเข้าไปบางทีไม่เจอเลย แล้วเวลาส่งไปอ่ะ ก็บอกว่าไม่กินขม เขาก็เลยบอกว่าลองมาหาเองดู ถ้ามาหาเองแล้วรู้ซึ้งถึงความเหนื่อย คุณจะรู้คุณค่าของมัน ผมชอบคำนี้นะเหมือนกัน ผมชอบบอกเสมอว่าผมไปเรียน โรคจิตวิญญาณน่ะเรียนรู้ใจคนแบบหมอแม่ ผมขับรถไป2 ชั่วโมงไปเขาย้อยเข้าสอนผม5 นาที1 สัปดาห์ผมต้องไป1 ครั้งต้องไปถึงตอนนั้น6 โมง ผมไปเรียนกับอาจารย์เขาเนี่ยผมต้องขับรถจากเขาใหญ่ ต้องบวช ไปเรียนที่บุรีรัมย์ขับรถไปกลับเนี่ยเช้ากลับมาเย็นน่ะต้องกราบไปยังหนีท่านเจ้าคุณน่ะแอบหนีท่านเจ้าคุณดีโลกไป เพราะว่า เขาไม่ใหญ่พระออกจากวัด เขาใหญ่ช้างอะไรมันเยอะแยะไปหมดกว่าจะกลับมา 3-4 ทุ่ม แต่ด้วย เราก็กึ่งๆเราไปอยู่ไหนครูบาอาจารย์ เอ็นดูเราท่านก็ไม่ค่อยว่าเราหรอกขนาดหนีวันสำคัญไปเลยหนีวันปฏิโมกข์ไปเนี่ยท่านก็ <laughs> แค่มองหน้าเราอะนะท่านก็ไปเปยกับเพื่อนเราบอกโอ้ยอมใจ ไอ้คนนี้จริงๆเนี่ยเราก็เราประเภทสุดจริงๆนั่นแหละ เวลาเราสอนอะไร เราให้คนด้วยความ ใจจริงๆเราพูดเลย เพราะอะไรเราไม่อยากให้เหนื่อยเหมือนเรา เราไม่อยากต้องโอ้โหเรียน3 ปีไม่รู้เรื่องมันไม่ใช่คุณต้องเรียนแล้วต้องรู้ ผมเอาประสบการณ์มาสอนเลยคุณจะได้ไม่โอ้โหไป งมอะไรอยู่ก็ไม่รู้เสียเวลาครับชั่วโมงนี้มันไม่เวลาที่ต้องเสียหรอกเอาเนื้อเนื้อไปเลย นั่นเอง <laughs> วันนี้ก็ทนฟังผมนิดนึงเนาะแล้วก็ ประมาณนี้แหละคร่าวๆวันนี้ครับเพลินๆฟังเพลินๆเนาะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามแล้วก็เช่นเคย ขอบคุณ 25,000 คนที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมลุยงานกับทีมงานต่อไป วันนี้ผม ทีมงานดวงมงคลชีวิตขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ